ลูกหนุนโพสต์ภาพอดีตปัจจุบันมิตรภาพยังดีแม้พ่อตั้วไม่อยู่ เป็นเหตุการณ์การสูญเสียของวงการบันเทิงและก็ครอบครัววงกระจ่างเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับการจากไปของตั้วศรัณยูวงกระจ่างผู้กำกับนักแสดงมากฝีมือที่จากไปอย่างสงบด้วยวัย 59 ปีจากโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายโดยเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนค่ะได้ทำพิธีลอยอังคารเรียบร้อยไปแล้วนั้นนะคะทางด้านครอบครัวก็ยังคงคิดถึงตัวอยู่เสมอค่ะอย่างลูกหนุนสุภราวงกระจ่างนะคะลูกสาวคนสวย เรียกได้ว่าได้โพสต์หวนอดีตด้วยภาพวัยเด็กของตัวเองค่ะกับลูกหนังขณะที่เพื่อนซี้ของพ่ออ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงได้อุ้มลูกหนังลูกหนุนโดยมีหนุ่มตัวยืนยิ้มอยู่ข้างๆค่ะในขณะที่ภาพถัดไปนะคะเป็นภาพปัจจุบันที่ลูกหนุนลูกหนังนั้นนั่งตักอ๊อฟค่ะเป็นภาพเรียกได้ว่าให้เหมือนเป็นวัยเด็กอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่มีพ่อตัวเหมือนเคยค่ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะมาในแคปชั่นที่ว่า Then and now always have and always will เรียกได้ว่ามิตรภาพที่ดีของอ๊อฟพงษ์พัฒน์และตัวศรัณยูนะคะมีมาตั้งแต่อดีตเกือบ 30 ปีแล้วล่ะค่ะทั้งคู่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันแถมลูกหนุนและลูกหนังนะคะก็รักและก็เคารพพ่ออ๊อฟพงษ์พัฒน์เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะภาพปัจจุบันนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีพ่อตัวแล้วก็ตามค่ะมิตรภาพดีๆระหว่างสองครอบครัวนี้ก็ยังคงอยู่เสมอไปนะคะและแน่นอนว่าพี่ตัวของเรานั้นก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ